หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 แบบอย่างบุคคลสำคัญ เรื่อง นักบุญโยเซฟ วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัฒนันท์จิตอำไพ
โอ้ท่านพรหมจรรย์สามี ของแม่มารีอ่อนหวาน ลูกขอไหว้สุดสิ้นวิญญาณขอท่านคุ้มครองชาวเรา
ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา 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 เมื่อพระบุตรเสด็จลง มา ท่านเป็นบิดากล้าหาญ ป้องกันอันตรายภัยผ่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา
ท่านผู้ผุดผ่องไม่มองมัว ยอมตัวพลัดที่ถิ่นฐาน ทำตามพระทัยทุกประการ ขอท่านคุ้มครองชาวเรา
ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา
ความเชื่อฟังของท่านเหลือล้น ยากจนไม่เคยกล่าวขาน หนักเบาเช้าคำท่านทำงาน ขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา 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 ท่านคือสำนักพักดวงใจ ผู้เจ็บไข้เรียกขาน ตัวอย่างอดทนแก่คน งาน ขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา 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 วันใดพระองค์ทรงโกรธ ขอโปรดเมตตาสงสาร ดับ ความคมคืนให้ชื่นบาน ขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา
นักบุญโยเซฟ มีอาชีพเป็นช่างไม้ ชีวิตประจำวันของท่านอยู่กับการเลื่อยไม้ ไสไม้ ตอกตะปู พอมีผลงานออกมาขายได้เงิน มาเลี้ยงครอบครัวให้อยู่อย่างเป็นสุขได้ พระวรสารบันทึกว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรม หมายความว่า ท่านมีความสุขกับการทำงานแม้จะยากลำบาก ท่านซื่อสัตย์ และสุภาพถ่อมตน มีชีวิตอย่างเรียบง่าย นักบุญโยเซฟ เป็นหัวหน้าครอบครัวเล็กๆ เลี้ยงดูพระเยซูเจ้า ผู้เป็นองค์พระวจนาถ ที่เสด็จมารับสภาพเป็นมนุษย์ และนำเรามนุษย์ให้มุ่งไปหาพระคริสตเจ้า พระผู้ไถ่ของมนุษยชาติ ท่านนักบุญโยเซฟน้อมรับและปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดา ด้วยความวางใจและความซื่อสัตย์ ท่านมีส่วนร่วม ในการไถ่บาปมนุษย์ ขององค์พระเยซูเจ้าอย่างเงียบๆ ตั้งแต่การยอมรับพระนางมารีมาเป็นภรรยา ดังที่บันทึก ในพระวรสารของนักบุญมัทธิวดังนี้ว่า เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารี พระมารดาของพระองค์มั่นกับโยเซฟ แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกัน ปรากฏว่า พระนางก็ตั้งครรภ์แล้ว ด้วยเดชะพระจิตเจ้า โยเซฟคู่มั่น ของพระนางเป็นผู้ชอบธรรม ไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดจะถอนมั่นอย่างเงียบๆ ขณะที่โยเซฟกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้มาเข้าฝัน กล่าวว่า โยเซฟ โอรสกษัตริย์ดาวิด อย่ากลัวเลย ที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่าน เพราะทารก ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนาง มาจากพระจิตเจ้า นาง จะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู หลังจากที่โหราจารย์มาเฝ้านมัสการพระเยซูกุมาร และกลับไปแล้ว กษัตริย์เฮโรด ส่งทหารออกมาตามหาพระเยซูกุมาร ทูตสวรรค์ มาเข้าฝันท่าน สั่งให้พาพระกุมารหนีไปหลบภัยที่อียิปต์ ท่านก็รีบลุกขึ้น ปฏิบัติตามทันที เมื่อบรรดาโหราจารย์กลับไปแล้ว และจงอยู่ที่นั่น จนกว่าเราจะบอกท่าน เพราะกษัตริย์เฮโรด กำลังสืบหาพระกุมารเพื่อจะประหารชีวิต โยเซฟ ได้พาพระกุมาร และพระมารดาออกเดินทางไปยังอียิปต์ในคืนนั้น และอยู่ที่นั่น จนกระทั่งกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์ ทั้งนี้ เพื่อให้พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสทางประกาศกเป็นความจริงว่า เราเรียกบุตรของเรามาจากอียิปต์ ท่านนักบุญโยเซฟ มีความเชื่ออย่างเข้มแข็ง มั่นคง นบนอบอย่างฉับพลันทันที ท่านวางใจในพระเจ้าอย่างสูงสุด ปฏิบัติตามภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้อย่างซื่อสัตย์ และจากสื่อการเรียนรู้นะครับที่นักเรียนได้เรียนนะครับไปในข้างต้นนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า นักบุญโยเซฟ บิดาเลี้ยงขององค์พระเยซูเจ้านั้น ท่านเป็นบุคคล ที่มีความนอบน้อม และเชื่อฟัง และปฏิบัติตามพระเจ้า ด้วยความไว้วางใจ ท่านให้ความเคารพ ต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงได้วางแผนการ และบอกให้ท่านกระทำ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ จากที่นักเรียนได้รับฟังกันไป ด้วยการที่ทูตสวรรค์ ได้มาแจ้งข่าวบอกกับท่าน ในเรื่องของให้รับพระนางมารี ที่ได้ตั้งครรภ์ด้วยอำนาจของพระจิตเจ้า ซึ่งจะให้พระ เยซูกุมารได้ลงมาบังเกิดนั้น มาเป็นภรรยาของท่าน และในเหตุการณ์ต่อมา ทูตสวรรค์ก็ยังมาแจ้งข่าว ให้ท่านได้พาองค์พระกุมาร พร้อมทั้งพระนางมารี เดินทางไปยังประเทศอียิปต์ เพื่อหลบหนีภัยจากกษัตริย์เฮโรด ที่ต้องการจะฆ่าองค์พระกุมารเยซู เพราะคิดว่าพระกุมารนั้นเมื่อเติบโตขึ้น จะกลายมาเป็นกษัตริย์แย่งชิงบัลลังก์จากพระองค์ นักบุญโยเซฟก็ได้ปฏิบัติตาม โดยการพระกุมาร พาไปยัง ประเทศอียิปต์ แล้วก็อยู่ที่นั่น จนกษัตริย์เฮโรดสิ้นชีวิตนะครับ เราจะเห็นว่า ชีวิตและแบบอย่างของท่านนักบุญโยเซฟนั้น เป็นแบบอย่างให้กับเรา ในลักษณะของการที่เรา จะเป็นผู้ที่มีความนอบน้อม มีความเชื่อฟัง มีความสุภาพถ่อมตนได้ ในการที่เราจะดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัว อยู่ในสังคม อยู่ในการทำงานนะครับ สำหรับการเรียนกับครูในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่ ในการเรียนในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน